บาล มาตรวจสอบ อ่าปรากฏว่าวิธีตรวจสอบเขาใช้วิธีไปถึงตรวจไม่ได้เพราะมันมันมันเขาจะพรางตัวไม่ให้รู้ว่าเป็นช้างเผือก วิธีพรางตัวของช้างเผือกไม่ว่าอยู่ในป่าหรือในวัดเนี่ยเขาขี้โคลนพอก ขี้โคลนพอก ไปถึงก็เอา ไอ้มะขามเปียกมาพอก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  ทิ้งไว้คืนนึงเลยพอเช้ามาก็บรรเลงขัดด้วยแปรงทองเหลืองหนังช้างมันหนาขนาดเนี้ย ผมเคยผมมีอยู่ ขัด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 แล้วก็ เห็นอ่าเห็นสีเห็นอะไรต่อเห็นเห็นผิว ถ้าเป็นช้างเผือกต้องมีครบองค์ประกอบอ่าอยู่ หกเจ็ดอย่างอ่ะหนึ่งก็คือ ผิวเนี่ย เป็นสีหม้อใหม่ หรือขาวก็ได้ สองก็คือขนของที่ออกมาจากผิวเนี่ย อ่าจะวนทักษิณาแล้วขุมหนึ่งมีสามเส้น แล้วปลายขาว
สามขุม
อ่าสามเส้นหนึ่งขุม
นะ ไม่เขาเรียกว่าสามขุมสามขุมมันในหนึ่งรู
อ่าหนึ่งรูสามขุมหนึ่งรู <laughs> ใช่
สามขุม
อ่าก็สองละสามก็คือเพดานปากขาว อ้าปากดู สี่ อัณฑโกฏขาวก็เอาไว้เพศขาวทั้งตัวผู้ตัวเมียเปิดดูขาว ห้า อ่าเล็บเล็บต้องขาว หกคือ ตา ตาช้างเผือกมันจะมีตาขาวตาดำที่เราเคยไปถ่ายรูปอะ จำได้ปะถ่ายหางถ่ายรูปอะเออนี่เคยไปถ่ายรูปอะตาช้างเผือกมันจะมีตาขาวด้วยมีตาดำเหมือนเหมือนคนเลยแต่ส่วนมากมันจะดำเจ็ดคือหางเนี่ยเป็นใบโพธิ์ แล้วมีขาวแซม ถ้าครบเจ็ดอย่างเนี่ย ถือว่าครบแล้ว
เข้าลักษณะ
ครบเขาเรียกเข้าเข้าลักษณะช้างเผือกแล้วต้องทูลถวายพระเจ้าแผ่นดินเท่านั้น ก็ต้องทำเรื่องถวาย โดยแต่ก่อนก่อนถวายก็ต้องต้องกรมคชบาลของในวังเนี่ยไปตรวจไปตรวจสอบก่อน
ต้องไปสำรวจ
พอพอเข้ามาในวังปุ๊บ อันนี้ก็ยังก็ก็ต้องขึ้นสมโภช เอามาเฉยๆไม่ได้ต้องสมโภชสมโภชคือก็คือทำพิธีให้เป็นพระอาบวชอ่ะแต่อันนี้ทำจากช้างธรรมดาเป็นเลื่อนฐานะเป็นคุณพระ ชื่อสี่บรรทัดถ้าตัวผู้ชื่อคุณพระเสวกยาวสี่บรรทัดคุณพระเสวกอดุลยเดชพาผลภูมิพระนามนาคะนาคบารมีสี่บรรทัดเลยลงท้ายเลือดฟ้าถ้าตัวเมียก็เขาจะอย่างเงี้ยคุณพระเทพวัชระกิรินี แล้วก็แล้วก็สร้อยอีกสี่บรรทัด
อ๋อครับ
อ่านี่นี่คือคุณพระเทพวัชระกิรินีคุณพระเทพวัชระกิรินีนี่กิรินีนี่เป็นช้างที่ฉลาดที่สุดในโลก ไอ้ที่ฉลาดที่สุดในโลกเพราะว่า เขาสามารถแกะโซ่ตัวเองได้ ต้องล่ามต้องล่ามเท้าหลังล่ามเท้าหน้าแกะก็แกะก็แกะหลุด หลุดแล้วไม่หนีเข้าป่านะตรงนั้นเป็นป่าภูพานเนี่ย ไปเล่นกับช้างข้างหน้า ไอ้ควานช้างมันก็บ้านห้องติดกันอะตื่นมาเอาช้างหายไปไหนวะทรงพระซวยเลยเพราะว่า ช้างพระเจ้าอยู่หัวอ๋อมันเล่นอยู่นู่นทีนี้ต้องล่ามอย่างดีแล้วก็ล่ามล่ามล่าม ตอนนั้นต้องล่ามเท้าหลังนะ ปรากฏว่าข่าวมันดัง พระราชินีเวลาเสด็จแปรพระราชฐาน สมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ท่านจะแปรพระราชฐานปีหนึ่งมาวังภูพานครั้งช่วงหน้าฝน พระราชวังภูพานท่านจะให้ยืน ยืนแยกออกมา ช้างที่นั่นมีสี่ช้าง คุณพระเทพวัชรกินีคุณพระวิมลคุณพระศรีนาราอีกช้างชื่อพังมดยังไม่สมบูรณ์แต่ล้มไปแล้ว ตายไปแล้ว ก็ให้คุณให้คุณพระเทพที่ว่าฉลาดที่สุดอะยืนแยกออกมาจะได้รู้ว่าเนี่ยคือคุณพระเทพ คือก็คือชิ้นนี้แล้วชิ้นนี้ได้ยังไงตอนนั้นผมบวชผมมาบวชร่วมสิบปีบวชถวายในหลวงรัชกาลเก้าเราเป็นธุดงค์ตามป่าตามเขาแหละ บวชที่วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษก สมเด็จพระวรรณรัตน์เสด็จมาเป็นอุปัชฌาย์ให้ผม พอบวชปุ๊บผมไม่เคยอยู่กรุงเทพเลยแต่ผมมีสำนักสงฆ์ส่วนตัวอยู่กรุงเทพ ก็ไปดูตามเนี่ย อีสานใต้ สกลนครหนองคายสุรินทร์ ยโสธร สกลนครนี่ไปไปอยู่บ่อย พอดีผมผมไปอยู่สกลแล้วพอดีลูกศิษย์ท่าน นิมนต์มารับผมเข้ากรุงเทพ ก็เลยผ่านวังภูพานมาเข้าไปเยี่ยมช้างเผือกก่อนเราชอบอยู่แล้วหาเรื่องเข้าไป ไปถึงก็ ช้างเผือกนอนแล้วก็มี หมอนายสัตวแพทย์หลวง คนดูแล ช้างเผือกท่านชื่อ นายสัตวแพทย์หลวงหม่อมหลวงพิพัฒน์ฉัตรดิศกุลแต่ท่านไม่ได้มาท่านส่งลูกน้องมา มาทำอะไรผมก็ยังไม่รู้นะอ๋อมันจะมีคนลุมช้างช้างนอนอยู่อะ ลุม แต่งเล็บ
อ๋อ
มาลุมแต่งเล็บไอ้คนลุมมันไม่แต่งนะมันคอยแย่งเล็บ
อ๋อ
เล็บแต่งยังไม่ได้หลุดคอยคอยเก็บไง คอย ผมก็ ตอนนี้พระโทรไปกลางวงเลย วีระเดชจำวีระเดชได้ เออวีระเดชอาจารย์อยู่ข้างบนเนี่ยทำอะไรกันอยู่นะอ๋อเขาพอดีเขาส่งหมอมาแต่งเล็บช้างเผือกครับท่านเออเออ ผมอยู่อาจารย์อยู่เนี่ยแหละเดี๋ยวแต่งเสร็จแล้วเก็บมาถวายด้วย เนี่ยได้มาเป็นกำเลย แล้วเนี่ยที่ที่พูดที่ติดตัวเนี่ยมันจะมันมันนึกถึงตอนช้างที่อยู่ที่ท่านอยู่ที่เขาบันไดอิฐ ทุกวันนี้ช้างที่อยู่วัดเขาบันไดอิฐนะไม่มีนะช้างเผือกแต่จะให้มันอยู่บนเขานะเขามันสูงนะ
ครับ
ไอ้ช้างที่มันขายกล้วยขายอ้อยอ่ะช้างที่เดินเรี่ยรายนะ ไปให้ตายให้มันขึ้นไปไปไปบนเขาเนี่ยมันไม่ขึ้นมันได้กินทุกวันนี้ก็ไม่ขึ้นนะ ไอ้ที่พูดเนี่ยผมคุยไปคุยกับเจ้าวาดมานะ
คือเขารู้
เออมันได้กินแล้วบารมีบารมีมันผิดกันไง
ใช่
เออ มันตรงกับ สมัยพุทธกาลสมัยพุทธกาลมันอย่างนี้ ช้างมันช้างเผือกมันอยู่บนเขาแล้วมันมีทานน้ำไป มีน้ำตกอ่ะมีทานน้ำไหลไป ไปข้างล่างแล้วมันมีปางช้างอยู่ล่างสมัยก่อนช้างเขาใช้ประโยชน์เยอะลากซุงอะไรต่ออะไรอ่ะ มีวันหนึ่งช้างพวกนี้ช้างเผือกเวลาถ่ายอ่ะมันมันต้องแอบไปถ่ายไกลๆบอกว่าฝนตกแล้วมันชะ อึช้างอ่ะ ชะลงแม่น้ำ ลำธารอ่ะ มันก็ไหลไปเรื่อยๆไปไปผ่านปางช้าง เช้าวันนั้น ควานช้างเอาเอาช้างปางช้างเป็นสิบยี่สิบเชือกอ่ะลง อาบน้ำอ่ะมันไม่อาบมันไม่กล้าลง เขารู้เลยว่าข้างบนต้องมีช้างเผือกเขาก็เอาน้ำที่อยู่ในลำธารเนี่ยมามา อาราธนาปะพรมเป็นน้ำมนต์มันถึงลงได้ เออไม่ธรรมดานะ
บารมีไม่เท่ากัน
อ่ะแล้วแล้วชิ้นเนี่ยผมผมถวายพระพระที่เดินธุดงค์พระที่เป็นเพื่อนผมไว้เยอะเลยเนี่ยผมยังติดตัวเลย มันมีกลิ่น มันไม่ต้องรอให้เสือมาไอ้พวกนี้คือบารมีเวลาเราเดินไปไหน ไม่ว่าจะเป็นฝูงผีปีศาจราชทูตจะเป็นผีพูดหรือผีพรายเป็ดอสูรกายและมารยาอาวุธทั้งหลายแคล้วคลาดทั้งสิงสารสัตว์อันร้ายกาจทั้งอุบาทและจันไรทั้งคุณละไสมาเบื้องต่ำและเบื้องบน นะ ทั้งคุณละไสมาเบื้องต่ำและเบื้องบนทั้งคุณผีคุณคนภาพยนตร์และอาถรรพ์ที่ทำไว้นอกชานบันประตูเนี่ย กันให้หมด มันมีกลิ่น อย่างเงี้ยแหละดีถ้าเลี่ยมแล้วกลิ่นไม่ออก <laughs> อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ เนี่ย ถ้านอนเนี่ยท่านจำวัดนะเดี๋ยวกลิ่นเขาจะออกมาเลย ออกมาเป็นแบบ จิตญาณเลยนะ คุ้มครองแบบบารมีอ่ะอยู่ที่ไหนอ่ะ ไอ้พวกตัวแสบๆเสือเสือหรือคนที่ไม่ดีไม่กล้าเข้ามาก้ำกาย ก็ถือโอกาสถวายอาจารย์นะ
จ้า
ผมอาจารย์ชัยยะ
อายุโนสุขังพลังจ้า จ้าเจริญพรโชคดีมีชัยจ้า
เดี๋ยวผมจะมาเอาสามหมื่น
จ้า
นะเดี๋ยวรอให้ได้ตังค์ก่อน